สวัสดีจ้า
นะครับก็ขอได้เรียนเชิญศรัทธา
มื้อนี้ก็มาพบกับช่องแมงดาชาแนลคือเก่าเด้อจ้า
นะครับมาร่วมกันแม้ต่อบุญต่ออายุต่อดวงชะตา
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาทำบุญอยู่ที่วัดโพธิ์นิ่ม
เสริมบารมีไว้ที่ต้นผ้าป่าสามัคคีนะครับก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาตักบาตรแม้ต่อบุญครับก็ติดได้ทั้งสองต้นเลยครับผ้าป่าทั้งสองต้นสามต้นที่มาตั้งไว้นะครับผ้าป่าเป็นบริวารของเศรษฐีนะครับวันนี้ได้มาร่วมกันทอดกฐินสามัคคีซึ่งเป็นบุญใหญ่บุญโตแล้วครับเรายังได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีซึ่งเป็นบริวารของพระศรีด้วยนะครับก็ขออนุโมทนาบุญ
จังหวัดปทุมธานีค่ะ ไปทำบุญกันเลยจ้าพี่น้องไปกันเลย
ครับขอเจริญพรไปยังทายกบริจาคทางวัดไกลๆครับที่มา ช่วยกันตกแต่งนะครับสถานที่วัดเราประรำพิธีของทางวัดโพธิ์นิ่มของเราครับการประรำพิธีทอดกฐินสามัคคีปีนี้จัดขึ้นมานะครับวันที่ 19 นะครับวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 นั้นแรม2ค่ำเดือน 11กำหนดการมีอยู่ครับนะครับ 9:30 น.พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ 19 รูป เวลา 10 นาฬิกากล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน เวลา 10:30 น.พระภิกษุสงฆ์ไปครองผ้าไตรจีวรในพระอุโบสถเวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์เรียนกับบรรดาญาติโยมได้รับทราบครับ งานนี้ก็ขอขอบคุณจากใจญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมกันทอดกฐินสามัคคีกับทางวัดพร้อมด้วยนำซองกฐินสามัคคีครับมอบให้กับทางโต๊ะคณะกรรมการท่านใดยังไม่ได้ซองนะเชิญนะที่โต๊ะกรรมการของเรานั้นมีซองให้กับท่านที่จะได้ใส่จตุปัจจัยทอดกฐินสามัคคีกับทางวัดเชิญทุกท่านนะครับทอดพระป่าสามัคคีก็ดีทอดกฐินสามัคคีก็ดีหรือท่านที่รับซองไปแล้วนั้นมอบให้กับโต๊ะกรรมการครับของทางวัดนะก็ขอเจริญพรทุกท่านครับขอบคุณไปยังคณะกรรมการเจ้าภาพของเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับเจ้าภาพเดินทางมาถึงแล้วคุณสุริยาคุณสาริกาคุณชนะชัยพิพัฒน์ คุณสุริยาสาริยาครับชนะชัยพิพัฒน์ครับพร้อมด้วยคณะเดินทางมาถึงวัดแล้วครับเจ้าภาพของเรานะครับประธานพิธี ทอดกฐินสามัคคีเชิญทุกท่านครับ ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผ้าไตร คุณอัมพันธ์คุณจิ๋วร้านวัสดุก่อสร้างนะครับมีจิตศรัทธาบูชาผ้าไตรหนึ่งไตร 1,000 บาทนะครับแล้วก็ยังได้มีจิตศรัทธานะครับสร้างประตู ที่ศาลาหอสวดมนต์ไว้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณในจิตศรัทธาของท่านด้วยนะครับ ครับก็ใกล้ เวลาเข้ามาแล้วนะครับ ใกล้เวลาเข้ามาแล้ว ก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนน้ำใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ตั้งจิตกันมาแต่ไกล ตั้งใจกันมาแต่บ้านนะครับ ร่วมกันมาสร้างคุณงามความดี ร่วมกันมาสร้างบุญกุศลฝากไว้กับบวรพระพุทธศาสนา ด้วยการมาทำบุญร่วมกันเป็นเจ้าภาพผ้าไตรไตรละ จ้ะ ครับ ตอนนี้ผ้าไตรนะครับ เหลือไม่มากน้อยนะนิยมนะ ท่านต้องการจะจองผ้าไตรแล้วก็เชิญนะครับ ที่โต๊ะคณะกรรมการครับแผนกพิเศษบริษัทนอก
ฝากกดติดตามช่องแมงดาชาแนลนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ